มึงอย่าบ้าตามพวก ไอ้พวกที่แม่งเป่าสมองเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องเข้าห้องสมุดไม่มีห้องสมุดมึงก็ไปท่าวาสุกีแล้วก็หอสมุดแห่งชาติจะได้อ่านหนังสือหนังหาหาข้อมูลอ่านมึงไม่ใช่ฟังแต่อีพวกกุ๊กไก่อีพวกสสเสื้อส้มนั่งเป่าสมองมึงอยู่อยู่อุตส่าห์อยู่อุตส่าห์การเรียนจุฬาเนี่ยเป็นการสอบเอนทรานซ์เข้า แปลว่าสมองเราต้องดีพอสมควรเราถึงต้องสอบเอนทรานซ์เข้าได้อย่าอยากให้ใครด่าเราว่าเรียนจุฬาแล้วโง่ มันเสียชื่อครูบาอาจารย์เสียชื่อนิสิตนักศึกษาอื่นๆเข้าใจใช่ไหม เออ ตามนั้นแหละมึงไม่ต้องดราม่าด้วย ไม่ได้ด่าแทนอาจารย์อภิสิทธิ์นะแต่ฉันคิดว่ามันไม่เป็นเหตุเป็นผลอาจารย์อภิสิทธิ์เนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีที่ ละมุนละม่อมที่สุดแล้วในการแก้ไขปัญหาประเทศแล้วก็ในการจัดการเรื่องม็อบเรื่องมวงถ้ากูเป็นนายกนะแม่งกูแม่งตุลุงตุ้งตุ้งตุลุงตุ้งตุ้งตุลุงตุ้งตุ้งแม่งเผาบ้านเผาเมืองขนาดนั้นเนี่ยกูสั่งปฏิบัติการเด็ดชีพเลย สมัยนั้นเนี่ยนะมันมีชายชุดดำที่ฝึกอยู่ที่เขมรไอ้ฮุนเซนมันสารภาพเอง ไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันส่งทหารบ้านของมันมันส่งทหารหน่วย เอส บี คิว ของมันเนี่ยมาช่วยไอ้ทักษิณแซ่อวยซึ่งติดคุกอยู่ที่คลองเปรมเกิดการเผาบ้านเผาเมืองจลาจงจลาจลไม่เชื่อมึงมานั่งด่าดร.มัลลิกาสิใครก็ตามแต่ที่อยู่ในยุคห้าสามเนี่ยมึงมาเลยมึงเปิดวอมาคุยกับดร.มัลลิกาเลยเดี๋ยวกูคุยให้ฟังเพราะว่าวันนั้นดร.มัลลิกาเป็นเลขานุการรัฐมนตรี วัฒนธรรมแล้วฉันมอนิเตอร์โทรทัศน์ทุกช่องกูนี่แหละ ถ้ามึงพูดถึงเรื่องปีห้าสามห้าสี่เนี่ยกูเนี่ย พูดหัวชนฝาเลยเพราะอะไรพวกมึงนั่นแหละเป็นจลาจล ทำลายบ้านทำลายเมืองเผาบ้านเผาเมืองเจตนาในการที่จะ เกิดก่อจลาจลบ้านเมืองโดยอทักษิณแซ่อวยอีทักษิณชินวัตรนั่นแหละ แล้วเด็กอายุสี่ขวบเมื่อปีห้าสามเนี่ยนะวันนี้จะอายุยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดมานั่งคุยกับดร.มัลลิกานี่ไม่ต้องถึงมือคนอื่นหรอกมึงคุยกับกูนี่ เดี๋ยวกูจะสอนให้มึงนี่รู้เลย เป็นขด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 เลย ประวัติศาสตร์ไม่รู้จักอ่านมาฟังดร.มัลลิกาสามนาทีรู้เรื่อง ไอ้ที่บอกเก้าสิบเก้าศพร้อยศพนั่นน่ะ มันรวมที่ไอ้พวกเสื้อดำตุยบุยตุยบุยทหารก็ตุยไปด้วยข้าราชการก็ตุยไปด้วยดับเพลิงตุยไปด้วยตำรวจตุยไปด้วย ประชาชนดีๆแม่งอยู่แถวนั้นแม่งโดนกราดไปตุยไปด้วยไอ้คนที่กราดแม่งก็เป็นคนมาจากเขมร ก่อนที่พ่อไอ้แพงทองทุยจะไปติดคุกคลองเปรมเนี่ยเมื่อก่อนมันดิวกับเขมรรู้เรื่องมาก่อนตอนสมัยปีห้าสามห้าสี่ตอนที่มึงยังไม่เกิดตอนที่มึงเนี่ยหมวยยังไม่ขึ้นน่ะ ตอนที่หมวยมึงยังไม่ขึ้นน่ะนะตอนนั้นน่ะ นะ อีแพทองทุยหมวยยังไม่ขึ้นเลยเหมือนกัน ตอนสมัยปีห้าสามอ่ะหาผัวยังไม่ได้เลยหน้าบานกระโทโลมันจะกระทะของหน้าบานจะกระทะเลยมันตอนนั้นน่ะ กูจะบอกมึงให้ ใส่เสื้อแดงสี่ตัวห้าตัวยืนอยู่หลังเวทีหมดพ่อมันอยู่ดูไบสั่งการเผาบ้านเผาเมือง ทำไมดร.มัลลิการู้กูเป็นเลขานุการรัฐมนตรีสมัยนั้นแล้วกูมอนิเตอร์ ฉันเป็นคน monitor monitor ตั้งแต่ปีห้าหนึ่งห้าสองแล้วก็เกิดเหตุปีห้าสาม อย่าหาว่ากูแก่ซึ่งกูก็แก่จริงๆตอนนี้ห้าสิบสองแล้ว ไอ้ฮุนเซนมันจะตุยแล้วอีฮุนมันเน็ตมันก็จะตุยแล้วประชาชนมันกำลังจะจนเหมือนเนปาลแล้วถ้าเกิดเราไม่เปิดด่าน การเปิดด่านคือทางรอดของฮุนมาเน็ต แต่มันบอกว่า เราจะแลกไหมเอาปราสาทตาควายคืนไปแต่แลกให้ประเทศไทยเปิดด่านพ่อมึงสิ มีคนโพสต์ขึ้นมาแล้วก็มีคนพยายามในการที่จะดราม่าว่า เราจะไม่ยอมรับเด็ดขาดว่าปราสาทตาควายเป็นของกัมพูชา อีเจ๊ เราเสียปราสาทตาควายไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในสมัยรัฐบาลอีแพทองธาร เราเสียปราสาทตาควายไปในสมัยรัฐบาลแพทองธาร วันนี้เรายังไม่ได้ปราสาทตาควายคืนมาแต่รัฐบาลอนุทินชาญวีก็เสือกไปเซ็น เอ็ม โอ ยู ยุติ สงครามสร้างสันติภาพกับประเทศกัมพูชาโดยมีประเทศอเมริกาได้ประโยชน์แร่แรเอิร์ธ เราเสียไปตั้งแต่สมัยแม่ทัพภาคที่สองชื่อบุญสินน่ะ และบุญสินเป็นคนประกาศใช่ไหมว่าสามวันเจ็ดวันจะเอาปราสาทตาควายคืนมา กดดันไง เสียตอนยุคที่บุญสินเป็นแม่ทัพภาคที่สองนั่นแหละ บุญสินอาจจะดีขนาดไหนก็ตามแต่แต่วันนั้นรัฐบาลอีแพทองทุยเนี่ยมันสั่งยุติสงครามแล้วก็ไปสงบศึกกับประเทศ มากับประเทศของฮุนเซนที่มาเลเซียจำได้ใช่ไหม นั่นแหละ ไปวันที่ยี่สิบแปด ทหารตุยไปขาทหารขาดไปไม่มีความหมายอะไรเลยสำหรับอีแพทองทุยในเวลานั้น และวันนี้ ปรากฏอนุทิน เสือกทำให้ประเทศชาติเสียซ้ำสองแทบจะไม่มีสิทธิ์ในการที่จะได้กลับคืนมาถ้าเกิดไม่ก่อสงคราม ต่อไปนี้เป็นคำประกาศจากดอกเตอร์มาริกา ประกาศขอประกาศอีกครั้งหนึ่ง ขอประกาศอีกครั้งหนึ่งขอประกาศ ถ้าทหารจะเกิดการปฏิวัติปฏิสังขรณ์ แล้วก็เอาแผ่นดินกลับคืนมา ดร.มาริกาในฐานะอินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่ง ดังบ้างไม่ดังบ้างขอประกาศว่าดิฉันจะอยู่ข้างทหารในการเอาดินแดนกลับคืนมาและดิฉันจะประชาสัมพันธ์ไม่ต้องมาจ้างอีฉันอีฉันจะเป็นหน่วยประชาสัมพันธ์ให้กับคนที่ทำการปฏิสังขรณ์เอง ฉันขอประกาศนะทหารคนไหนปฏิวัติกูจะเป็นโฆษกให้เองไม่ต้องจ้างกูแล้วก็ไม่ต้องตั้งกูด้วยไม่เอาตำแหน่งอะไรทั้งนั้นกูจะนั่งเป็นอินฟูอยู่ตรงนี้เดี๋ยวกูจะด่าให้ใครมาแทรกมึงเดี๋ยวกูฟาดแม่ม แต่แรกนะไปเอาแผ่นดินคืนมาให้กูด้วย ใครกวนตีนใครอ้างประชาธิปไตยมึงมาเจอดร.มาริกานัดหน้าสามแยกปากหมาที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยดูกูไป ถ้าจะไม่ได้แผ่นดินคืนมาปฏิวัติแม่ไม่ว่านายกจะชื่อหาอะไรก็ตามแต่ปฏิวัติมันไปเลยค่ะ ไม่ได้ส่งเสริมให้ปฏิวัตินะกูไม่ได้มีอำนาจวาสนาอะไรแต่ถ้าเกิดจะมีการปฏิวัติปฏิสังขรณ์กูจะเชียร์ กูจะพูดแค่นี้แหละจบเนาะ ประเทศมึงจะมีความหวังอะไร ฮะสแกมเมอร์ก็ปราบไม่ได้เขมรก็ปราบไม่ได้ดินแดนก็เอาคืนไม่ได้ รัฐมนตรีแม่งก็ชั่วสสแม่งก็ชั่วมึงคิดว่าอะไรขณะเดียวกัน นะ เหล็กเส้นที่มีการยึดไว้ตรวจสอบแม่งเสือกปล่อย ปล่อยผีเหล็กเส้น ตึกใครบ้างก็ไม่รู้แม่งก็เดี๋ยวก็ถล่มอีกเพราะไอ้เหล็กเส้นที่มึงปล่อย คำถามก็คือ มึงยากจนข้นแค้นเหรอฮะชีวิตแต่งงานกับเมียรวยแล้วยังไม่พอแดกหรือไง ฮะถึงต้องมานั่งปล่อยเหล็กเส้น ฮะ ไม่ไม่มีตังจะแดกเลยไงนี่เงินเดือนประมาณแสนสองแสนเงินเดือนแสนห้าไม่พอแดกใช่ไหมรัฐมนตรี มึงมารีวิวสินค้าให้ดร.มัลลิกาไม่ล่ะมึงเอาเมียมารีวิวสินค้าดร.มัลลิกาเดี๋ยวกูจ้างเดือนละสองแสนมึงจะได้พอแดก มึงมารีวิวลิปสติกเอาเมียมารีวิวลิปสติกดร.มัลลิกา มึงเมียมึงรีวิวกูขายไม่ได้หรอกแต่กูให้เมียมึงเลยสองแสนมึงจะได้มึงจะได้ไม่ต้องไปหาแดกกับประเทศชาติ ฮะ จะได้หยุดหาแดกกับประเทศชาติสักทีหนึ่ง ฮะ ไปเอาแผ่นดินคืนมาแล้วอย่าหาแดกกับประเทศชาติ จัดไปตามนั้นเลย